บุญทาพระบาทเด้อ บรรยากาศตอนกลางคืนเด้อนี่
เพิ่นกับผู้หนึ่งเนาะ ในนามเป็นนักบรรยายบทกลอนอวยพรให้แก่เจ้าภาพเจ้าศรัทธาที่ได้มาโมทนาเนาะ ประกอบส่วนเงินทองเพื่อซ่อมแปลงบูรณะปฏิสังขรณ์ แล้วก็หรือว่าการก่อสร้างใหม่ มาอีกแล้ว แก้วแก่นสตาร์
อันนี้เป็นฮอยตีนพระบาทเนาะ เพิ่นสิเข้ามากราบไหว้
ไป ยกให้มานี่ ลุกขึ้น ก้อนกระโปรงน่ะ
เพิ่นสิมาขอพรเนาะ ใกล้ๆ เนาะ บรรยากาศ
มันให้อย่ามาเบียดให้เสด็จอย่างให้ ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ในปีใหม่ฟ้าใหม่แล้วก็ขอให้ร่ำให้รวย ถืกหวยพัฒนาปีละครั้ง เดือนละครั้ง
เติมได้ดวงใหญ่กว่าตะพีให้ ช่วงนี้ไป
มาทางจะก็งานจะลงลาเก้าคนงานทางพ่อบ้านบัว
ให้เนาะ บ่เป็นบูชามาโลด บ่ได้เอาหัวมาก็ได้เนาะ หาประตูกรรมการติดให้ก็ได้ บ่เป็นหยังเด้อ ก็ได้เด้อ เอาบุญเอาทานนำกันเนาะ ก็ได้เนาะ ร่วมบุญร่วมทาน ร่วมกุศลได้ ให้ผัวเพิ่นติดให้ก็ได้ บ่เป็นหยังเนาะ คันว่าบ่ได้เอามาก็ให้กับประตูกรรมการเพิ่นติดให้ก็ได้ บ่เป็นหยังเด้อลูกหลานเด้อ
หัวหมอตังกีบ นางน้อยพร้อมครอบครัว บางพร้าว เมืองปากงึม 50,000 กีบเนาะ
ให้พ่อติดให้ เอาไปให้พ่อ ลูกนั่งอยู่นี่ ให้พ่อเอาติด
อันนี้ก็สิบางๆ ไปแล้วเนาะ ก็สิเบิดไปได้แล้วเด้อ ในบัดนี้เจ้าภาพเจ้าศรัทธาเฮา ผู้ที่มาบูชาพระนพพุทธรูปเฮา นอนกับมื้อนี้ก็ปกปักไปเนาะ เพิ่นสิไปหลับไปนอน ตื่นมื้อเช้าเพิ่นสิมาใส่บาตรเนาะ ข้าน้อยเนาะ นี่ก็ให้นอนหลับฝันดีเด้อ ข้าน้อยเด้อ ผู้ที่กลับมาบ้านเฮือนซานบ้านซอง ผู้ที่นอนเนาะอยู่นี่ให้บุญกว้างช่วยสูง สาธุเด้อ บุญคุณของพระธาตุเจดีย์อันยิ่งใหญ่ คุณฮอยพระบาทโพนสันเนาะ อันกว้างบุญคับตั้งแต่ดน คับตั้งเนาะ ลือต้นองค์พระองค์นอนเนาะ ข้าน้อยเนาะ ขอให้วอนวอนเสียงผู้ทรงโพยไฟฮ้อน สาธุเด้อ ขอให้วอนของเจ้าเอาบุญคุณให้อยู่ ส่งให้เนาะ พวกราชศรัทธาเจ้าผู้ ก็ได้เสมอใจหนทางเที่ยว ผู้เกี่ยวยามถามต้อน เพราะว่าอ่อนสะเด้ อ่อนสะเด้ บุญปีนี้คนงามลู่ลังเนาะ ข้าน้อยเนาะ นั่งอยู่ไสก็งามเนาะ แต่หลังเนาะ ข้าน้อยเนาะ มื้อนี้ นานาเนาะ จิตต่างหวังไว้ใจประเสริฐโลกสงสาร ความสัมพันธ์ของคนเฮาผู้ช่วยสู้นำคำเนาะ ข้าน้อยเนาะ ย้อนบุญคุณของพระธรรมผู้นำเกี่ยวเหลียวมา ผู้กายมาถาม สิเยี่ยมยามถามได้ ถามเอาใบครับ อานำเอ้ย ดอกไม้ดอกอันงามค่าเนาะ ข้าน้อยเนาะ ถามถึงเนาะ ยังฝ้ายเส้นแลบนนยาวเยิน เอิ้นสั่งไก่เนาะ ข้าน้อย ทั้งน้ำหอมพร้อมนะโมใหญ่โตสูงเนาะ ข้าน้อยเนาะ เอาไปอยู่ดีเมื่อหน้าเนาะ ข้าน้อยเนาะ อันนี้ให้เป็นพลังกล้าเนาะ บุญคุณเนาะ องค์พระใหญ่ สาธุเด้อ ขอให้เป็นไพน้อยที่นำพร้อมไพหลวง ขอให้ดวงสัตว์เนาะ ข้าน้อยเนาะ หนีไปทางนอก ราคาเงินล้านให้ลูกหลานเฮา พ่อแม่ ทั้งเฒ่าแก่ญาติโน